สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ Rhytamat นะคะ หรือว่าพิมฟ้าค่ะวันนี้นะคะ I'm Fan นะคะมาพูดถึงเรื่อง Produce 101 Season 2 กันบ้างนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตรายการฮอตฮิตโด่งดังในตอนนี้กันเลยนะคะ
오늘 밤 주인공은 나야 나. 너만을 기다려온 나야 나. 네 맘을 훔칠 사람 나야 나. 마지막 단 한 사람 나야 나.
I'm Fan ในวันนี้นะคะ ฟ้าจะมาพูดถึงเรื่อง Top 11 การแสดงที่ฟ้าชอบใน EP 1 และ EP 2 นะคะ ที่เป็นการแสดงออดิชั่นนะคะสำหรับการได้เกรดในครั้งแรกของรายการในซีซั่นนี้นะคะขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าฟ้านั่งดูทุกโชว์จริงๆอะจากที่ Mnet อัพคลิปเอาไว้นะคะ ฟ้านั่งดูทุกโชว์ แล้วก็เลือกตามความชอบจนได้ Top 11 ในครั้งนี้ค่ะ อันดับที่ 11 นะคะ เป็นโชว์ของโชจินคยองจากค่าย CS ค่ะ ในเพลง Let Me Love You ค่ะ
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you.
อันดับที่ 10 นะคะ ก็เป็นโชว์ของจูวอนทักค่ะ จากค่าย Two Weapon Company ในเพลง As Long As You Love Me ค่ะ
Love me, love me.
อันดับที่ 9 นะคะ ก็เป็นโชว์ของชเวจุนยองจากค่าย STL ค่ะ ในเพลงปัลลี่ค่ะ
뱀이지다도 쉽네. 정신을 베개 난 신네. 안 되겠어. 오늘의 기간은 아침 10대 나 불러바라봐도 놀고 싶은 멋쟁이들 돈이 없는 겁쟁이는 내 지갑을 믿고 와라. 자는 내비 들고 와. 두 발로 왔다가 내 발로 뛰어가.
อันดับที่ 8 นะคะ ก็เป็นโชว์ของเด็กฝึกจากค่าย Playdis ค่ะ คังดงโฮ คิม Jonghyun ชเวมินกิ แล้วก็ควางมินยอนค่ะ ในเพลง Because of You หรือว่า No Te Mine ค่ะ
너 때문에 많이도 울었어. 너 때문에 많이도 웃었어. 너 때문에 사랑을 믿었어. 너 때문에, 너 때문에 모두 다 잃었어.
อันดับที่ 7 นะคะ ก็เป็นโชว์ของเด็กฝึกจากค่าย Fantagio ค่ะ Ong Sung Woo ค่ะ ในเพลง That's What I Like ค่ะ
Shining so bright, strawberry champagne on ice. Rocky for you, that's what I like. That's what I like. Rocky for you, that's what I like. That's what I like.
อันดับที่ 6 นะคะ ก็เป็นโชว์จากเด็กฝึกค่าย Starship ค่ะ อีกวางฮยอนและจองเซอุนค่ะ ในเพลง Sugar ค่ะ
Yes, please. Won't you come and put it down on me? Right here, 'cause I need little love and little sympathy.
อันดับที่ 5 นะคะ ก็เป็นโชว์ของเด็กฝึกจากค่ายคิวค่ะ ไลควานลินและ Yoo Seon Ho ค่ะ ในเพลง Get In Popping ค่ะ
Dirty. Cat. Come on. It's 2 up in the morning, girl, and the DJ playing that song. Now what you gonna do? What you gonna do?
ที่ 4 นะคะ ก็เป็นโชว์ของเด็กฝึกจากค่าย R M A Able อ่านจากภาษาเกาหลี โนทยอนและฮาซงอุนค่ะ ในเพลง Very Good ค่ะ
정을 깨워 적당히 할 생각 버려 stupid 엄지를 세워 열기를 불태워 이 구역에 미친 듯이 모여라.
มาถึง top three กันแล้วนะคะ อันดับที่ 3 ค่ะ เป็นเด็กฝึกจากค่าย Media Line Entertainment ค่ะ น้องอีอูจินในเพลง Baby ค่ะเอ้ยน่ารักมากคนนี้
Baby, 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 I like a baby, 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 no, like a baby, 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 oh, I thought you'd always be mine, mine.
อันดับที่ 2 นะคะ ก็เป็นเด็กฝึกจากค่ายมาดูคีควิกค่ะ คอนฮยอบ พัคชีฮุน และฮันจงยอนค่ะ ในเพลง นาออรินช็อกคุมและซอนแท็กค่ะ
정말 이제라면 포기했어.
แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะคะ อันดับที่ 1 เนี่ยเป็นเด็กฝึกไร้สังกัดค่ะ เคอินยอนซิบเซงค่ะ คิมเจฮวาน ชเวดงฮา และคิมชานค่ะ ในเพลง Hey Mama ค่ะ
Let's think about that. Let's think about that. Hey mama, 지금 바로 이 순간 Let's make a night. Just you and I. Hey mama, 특별할 것 없는 밤 Let's make a night. Just you and I. 밤을 잊고 별에 올라봐. 지금 내게 뛰어드는 날 봐.
ชอบนะคะก็แบบว่าอธิบายไม่ถูกอ่ะคือดูโชว์11โชว์นี้แล้วรู้สึกว่า ชอบแล้วก็โดนใจนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ศึกษา member แต่ละคนนะคะว่าเป็นยังไงแต่ละคนเป็นยังไงนะคะก็ยังเลือกไม่ถูกว่า11คนที่ชอบ top 11คนที่ชอบจากการดู EP 1 และ EP 2เนี่ยจะเป็นใครนะคะแต่ว่า11โชว์นี้เนี่ยเป็นโชว์ที่ฟ้าโดนใจนะคะในการดู EP 1 EP 2 แล้วก็ดูคลิปจากที่ทาง Mnet อัพไว้ค่ะใครชอบการแสดงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะ แต่ขอบอกว่าอันดับหนึ่งที่ชอบเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรื่องเสียงร้องค่ะ คือแบบว่าเสียงร้องนี้แบบว่าฟังแล้วฟินหูอ่ะเสียงร้องเขาดีมากใช่แล้วก็อันดับที่2เนี่ยชอบการเต้นชอบการเต้นมากสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ